จากหนังเรื่องนี้บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด Choose your attitude พรุ่งนี้คุณตื่นมาตอนเช้า ที่ห้องน้ำบ้านคุณ มี ล้างหน้าเสร็จแล้วมีใบหน้าแขวนอยู่7ใบหน้า ธรรมชาติของมนุษย์ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัส ถ้าคุณหยุดเสาร์อาทิตย์บ่ายๆวันศุกร์เริ่มมีความสุขเฮ้ยเย็นนี้เจอที่ไหนดี ตะวันแดงไหมหรืออะไรนะปอกุ้งเผานะพอวันเสาร์อาทิตย์เป็นไงครับคุณยิ่งมีความสุขอย่างล้นเหลือ พอเช้าพอคืนวันอาทิตย์เป็นไง เริ่มทุกข์อีกแล้วนะวันจันทร์ไปทำงานเป็นไงครับบอกว่าสิ่งที่สำคัญในอาชีพตัวอย่างที่ผมให้คุณดูเนี่ย ก็บอกเขาเลือกที่จะมาทำงานแบบนี้ ในวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัส มีความสุขกับการทำงานของคุณให้ได้ มองคนข้างๆคุณครับ มองเพื่อนข้างๆคุณ ต่อไปนี้กูจะเลิกทุกข์กับมึง นะครับยอมรับเขาให้ได้นะครับบอกว่าสิ่งที่สำคัญในการที่คุณจะอยู่ในองค์กรได้คุณต้องเข้าใจเป้าหมายขององค์กรให้ได้ว่าองค์กรคุณกำลังทำอะไรอยู่นะครับเปลี่ยน mindset คุณใหม่ในการทำงานในแต่ละวันอยู่กับทุกคนอยู่กับลูกค้าของคุณอยู่กับเพื่อนของคุณอย่างมีความสุขให้ได้คุณอาจจะเลียนแบบหนังเรื่องนี้ไม่ได้เพราะเขาบอกว่าคุณเลียนแบบเขาไม่ได้แต่คุณต้องไปหาวิธีเล่นทำงานของคุณให้สนุกยังไง อย่างที่ผมบอกว่าผมได้มีโอกาสมา K-Bank หลายปีแล้วหนังเรื่องนี้จะเป็นต้นกำเนิดของโฆษณาของ K-Bank ตอนนั้นผมไปสอนตอนที่ดร.ประสานที่ยังเป็นนายใหญ่อยู่ ท่านก็ให้ทีม marketing มานั่งดูหนังเรื่องนี้และเป็นที่มาของหนังของเขาคือรับฝากทุกเรื่อง นี่คือต้นกำเนิดอยู่ที่นี่นะครับหรือถ้าเกิดวันหนึ่งที่คุณมีโอกาสไปที่ซีแอตเทิลคุณก็จะไปเห็นแบบนี้ ผ่านมา15 ปีเขาก็ยังเป็นแบบนี้ จะมีคนปีหนึ่งหลายหมื่นคนที่บินไปดูเขายืน ผมเองในสมัยที่ผมอยู่แบงก์ผมก็เคยถูกส่งไปยืนแบบนี้อยู่2 อาทิตย์ และเอามาใช้กับคนสีม่วง 16,000 คน นะครับเปลี่ยน mindset ยังไงจากรับฝากถอนโอนเป็นขายทุกอย่างที่ขวางหน้า งานหนักมากยิ่งขึ้นสิ่งที่สำคัญคุณต้องรับรู้ว่าเมื่อคุณมีเป้าหมายส่วนตัวคุณมี KPI ในงานของคุณแล้วคุณจะทำยังไงที่จะให้ KPI ของ SOS ได้ที่เราเรียกว่า KPI ร่วม นะครับเหมือนกันถ้า K-Bank ได้คุณก็ได้ นะครับงั้นสิ่งที่สำคัญ Choose your attitude เปลี่ยน mindset ของคุณใหม่รับผิดชอบกับทุกเรื่อง accountability กับทุกเรื่องที่คุณมีส่วนเกี่ยวข้องเหมือนอย่างที่เจ๊หมวยบอกเมื่อเจ๊หมวยได้ลูกน้องแกก็ได้ นะครับบอกงั้นสิ่งที่สำคัญมองหน้าคนข้างๆคุณครับ หรือว่าเรายังเมาอยู่เหมือนเดิม <laughs> นะครับเพราะงั้นสิ่งที่สำคัญเริ่มเปลี่ยนที่ mindset ของตัวคุณเอง ไม่ต้องบอกให้ใครเริ่มนะครับในการที่คุณจะเปลี่ยนแปลง สิ่งต่างๆได้นะครับ เราไม่ต้องรอให้ใครเป็นคนเริ่มนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ให้เริ่มต้นที่ตัวคุณเองนะครับ ก็ขอให้คุณเริ่มต้นที่ตัวคุณเองในการที่คุณจะอยู่ในการทำงานในปัจจุบันนี้นะครับ เริ่มต้นการทำงานใหม่ๆเสีย นะครับ สิ่งที่สำคัญเริ่มต้นที่เปลี่ยน mindset นะครับ คุณต้องเชื่อใจทีมคุณมากยิ่งขึ้น คุณต้อง trust กันมากยิ่งขึ้น คุณต้อง empathy กันมากยิ่งขึ้น และคุณต้องมี mindset แบบชนะชนะด้วยกันมากยิ่งขึ้น เพราะสิ่งที่สำคัญในการทำงานปัจจุบันนี้ธุรกิจมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันแข่งขันกันรุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะอีก 3 ปีข้างหน้า นะที่เดี๋ยวประเทศจีนจะส่ง solution เข้ามาในเมืองไทยมากขึ้นเมื่อเปิด AEC คุณจะเหนื่อยมากยิ่งขึ้นเมื่อถึงปี 58 ที่คุณจะทำงานยากขึ้น เตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ให้พร้อมเพื่ออยู่ให้รอดนะครับกับ AEC ที่จะเกิดขึ้นในปี 58 ที่เขาจะเปิดเสรีประเทศอินเดียจะส่งคนเข้ามาในประเทศไทยมากยิ่งขึ้น นะครับในกลุ่ม solution จะส่งเข้ามามากยิ่งขึ้น นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ปรับเปลี่ยน mindset ตัวเองแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ อยู่กับสิ่งใหม่ๆ มีความสุขกับการทำงานทุกวัน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน 2 วัน นะครับ หวังว่าทุกท่านคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณ เริ่มต้นที่ตัวคุณเอง อย่าไปบอกให้เพื่อนเริ่ม เริ่มต้นที่ตัวเอง Choose your attitude ขอบคุณสำหรับ 2 วันวันนี้ ขอบคุณครับ